ถ่ายแล้วแกะเลย
Happy Birthday ครับ
Happy Birthday เรื่องที่ว่าเป็นอะไรทายก่อน
ไม่รู้อ่ะ
ทายก่อนเร็ว
คิดไม่ออกอะทายไม่ออก
โอเค
หนังสือแน่เลย
อะไรนะ
หนังสือ
หนังสือแน่เลย
กอไก่ขอไข่ โอ้มุมข้างหลังสวยมากเลยมามา
อะไรไม่รู้แปลกนะ
กล่องอะไรอ่ะ โคมไฟอ่านหนังสืออย่างนี้เหรอ
ไม่ไอกล่องสเปรย์ฉีดกระจกที่ป๊าป๊าซื้อมา
มันไม่เหลือกล่องขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
วางไหน
เอาเลยครับเนี่ย ลุ้นแล้ว
ไม่โฟมเยอะจัง ฮะ
อะไรเหรอ
อ่ะแกะเลย
พอแล้วกระติกน้ำไง ไอ้กล้องดูแลไอ้กล้องดูแลอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย มันคืออะไรเอ่ย
ไหน
ปลาปูปู
ลาบูบูตัวไหนเนี่ย
วีสอง
มีสองนะแกะดูซิสีอะไร
หนูจะแกะลาบูบูเลยไหมหรือหนูจะแกะกล่องของขวัญก่อน
แกะได้เลยก็ได้จะได้
โอเคอะ
จะได้เป็นคลิปเดียวกันไปเลย
อะไรลง
ดูซิได้สีอะไร ลาบู
โอ้ยได้บาบ้าเถอะ อุ้ยเห็นการ์ดแล้วอะ
เต้ยยังไม่เห็นเต้ยยังไม่เห็นการแกะเลย
เต้ยอย่ามองการ์ดเต้ยอย่ามองการ์ด ทำไมเห็นการ์ด
สีขาว เฮ้ยน่ารักสีนี้
อันนี้ตัวนี้น่าคล้ายๆ วี หนึ่ง เอ้ย
ชอบไหม
นี่การ์ดอะ
ไหน
สีฟ้า สีฟ้าตัวไหนไม่รู้อะ
คูคู่
คูคู่คูคู่คือตัวไหน
ตัวนี้
อ่าไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว
ไม่ใช่
นี้ตัวนี้
ตัวนั้น
อ่า ตัวเขียวแบบนั้นเอ้ยสีสีนี้สวยสีนี้สวย
อืม
อ่ะถ่ายถ่ายลูก อ่า ชอบไหมครับค่ะ
โอเค